กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอิดนะฮะในวันนี้มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับผมจะมาทำการเล่นปืนสไนเปอร์ในตำนานนะครับเป็นปืนเก่าอีกกระบอกหนึ่งนะครับปืน Outlaw นั่นเองนะครับซึ่งในซีซั่นนี้นะครับ Outlaw ก็ได้รับ buff มาด้วยนะฮะซึ่ง buff ก็ดูเหมือนจะเล็กน้อยนะครับก็เป็น buff ความคล่องตัวเมื่อเล็งยิงอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ของแต่งนะครับผมไม่ได้เน้นเรื่องของซูมไวอะไรนะครับเน้นเรื่องแบบว่าคุมง่ายๆนะครับลดแรงดีดแนวตั้งอะไรประมาณนี้นะครับส่วนของแต่งบางอย่างก็จะมีซูมไวบ้างนะครับแต่ก็จะแซมๆในเรื่องของความมั่นคงเข้ามาด้วยนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยใน rank กันเลยดีกว่านะครับรอบนี้ผมจะเล่นเป็น Search and Destroy หรือว่าวางระเบิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Outlaw จะโหดสักแค่ไหนนะฮะ
Call of Duty Mobile Creator Program ซีซั่นที่ 2 เปิดรับสมัครแล้วตอนนี้นะครับผม สามารถไปสมัครได้แล้วตอนนี้ที่ Facebook เพจหลักของ Garena Call of Duty Mobile แอบกระซิบนิดนึงละกัน ใครที่อยากได้ CP เอาไว้ใช้แบบฟรีๆเนี่ย สมัครด่วนๆเลย รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วมาเจอกันเหล่า creator ทั้งหลาย
ก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับได้เป็นด่าน Hackney Yard นะครับผมกับภารกิจ Search and Destroy นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าเจ้าปืนในตำนานกระบอกนี้เนี่ย จะเป็นยังไง มันจะโหดขึ้นสักแค่ไหนแต่ผมมองนะครับว่าพวก damage อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมคือการซูมเนี่ย ก็จะคล่องตัวมากขึ้นเวลาเราซูมก็จะขยับได้ดีขึ้นนะครับเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะ เหมือนเดิมครับไม่ตัดคลิปนะ จะพยายาม ให้มันลื่นไหลที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ ฮันแน่เก็บไป3คิวแล้วนะ ไม่ธรรมดา เฮ้ย โหย ขวัญเอ้ยขวัญมา เกือบตาย รู้สึกว่าตี้เราจะเล่นแคมป์นะครับ เฮ้ย
Enemy in sight.
เฮ้ยไม่โดนชิบหายแล้วโอ้โหเกือบตาย โอ้แล้วเพื่อนหายไปไหนเนี่ย ตอนนี้เพื่อนเราก็แคมป์นะครับ เราเหมือนจะเน้นชัวร์มากกว่าเฮ้ย เรียบร้อยครับ ตาแรกเราชนะไปนะ สำหรับปืน Outlaw เนี่ยใครชอบแบบซูมไวๆนะครับก็สามารถแต่งตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะ ใครที่ชอบซูมไวก็แต่งให้มันไวๆไปเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นใส่เลเซอร์นะครับใส่ลำกล้องปืนอันใหม่อะไรเงี้ยฮะ แต่งตามใจเลยนะครับแล้วแต่คนถนัดนะฮะผมถนัดแบบไม่ได้ไวมากนะครับ อุ้ยไม่ตาย โอ้โห มันหายไป มาดิครับ ก็มาดิครับ คมกริบ มาดิครับไม่โดน มา โดนสวนโอ้โลคัส โดนโลคัสเฉย
Got the bomb.
สู้เขา my friend ที่เราเหมือน จะเล่นแบบชัวร์ๆนะครับแต่ทำไมไม่วางบอมล่ะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแอบยงนี้
Finish the mission.
เพื่อนเราดูเหมือนจะไม่ยอมวางบอมนะครับเอาชัวร์ไว้ก่อนใช่ไหมเพื่อน แต่ตอนนี้เวลามันจะเหลือไม่ถึง1 นาทีแล้วนะ เหลือ40 กว่าวิแล้วนะ อ้าวเรียบร้อยเลยอ้าวไม่ตาย โอ้เรียบร้อยโดนสวน
Lost that round, but it's not over yet.
แล้วเขาก็คมเกินไง
Ready up.
หันมาปุ๊บยิงเลย โอ้ รู้สึกตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
Destroy the objective.
ได้อยู่ ยังไม่เท่าไหร่ครับ เฮ้ย โอ้โหมุมนั้น เฮ้ยอะไรลอยมา เฮ้ย พอได้แล้ว ลอยมาเยอะเกิน แปะโอ้ยโอ้สวยเพื่อนเมื่อกี้ยิงไม่ตายโหยิงไม่ตายอีกแล้วนะครับ มันเบาเบา ถ้ายิงไม่โดนจุดก็คือไม่ตายเลยนะ โอ้แต่โชคดีนะครับเมื่อกี้เพื่อนเราช่วยไว้ทันนะอุ๊ยบนหลังคาเห็นแสงนะครับ โอ้ตอนนี้โคตรตึงอ่ะ บ้านเขียวมีไหมเนี่ย โอ้มีด้วย เฮ้ย แตกโอ้โหคมจัด จังหวะนี้โคตรคมผมล่าแล้วครับ โอ้สวยครับ
Nice work. Get ready for the next round.
ไม่รู้สึกว่าปืนนี้ดีนะ ไม่รู้ว่ามันต่างจากตอนแพทก่อนๆยังไงนะเพราะว่าแพทก่อนๆเนี่ยผมไม่ได้จับเลยนะครับไม่ได้จับนานแล้วนะปืน Outlaw
Destroy the objective.
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะคือแบบ <laughs> แรงปืนนี่แทบไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ อยู่ตรงไหนก็มาอีกแล้ว อยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนั้นเลยนะครับ Master Diamond นี่ก็ไม่ขึ้นเลยนะอุ๊ยโอ้โห สวัสดีจ้าเรียบร้อย กระโดดยิง สเต็ปกระโดดยิงก็มาว่ะ
The bomb has been planted.
เพื่อนระวังบีนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆบีเอาไว้นะเวลาเพื่อนตายก็จะได้เข้าไปง่ายๆนะ โอเค มาจากไหนก็ไม่รู้
Ready for the next round.
ดีนะที่เราข่ม ชมตัวเองก็เป็นเว้ย ตอนนี้เราจัดไป11คิวแล้วนะ โคตรไวครับ
Defend the objectives.
เหมือนผมรีบอะ โอ๊ย ระเบิดคอน อื้อเลย แบบนี้อื้อเลย และระเบิดคอนเนี่ยนานมากนะครับ และโคตรน่ารำคาญ แปะเรียบร้อยหนึ่ง ข้างบนโดนแฟดผมนะครับ แปะเรียบร้อยหัวแตก แปะ ปึ๊บ โป้งโอ้ยโอ้ยวิเกือบสวย โอ้เกือบสวยแล้วอะเมื่อกี้ เสียดายจัด
Last man standing.
โอ้แล้วเพื่อนยิงไม่โดน
Finish it.
สู้เขาวัยรุ่น โอ้ตอนนี้เพื่อนโดน2 รุม 1นะครับ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ฮันแน่ ฮันแน่โอ้ยเจ็บ
Enemy UAV spotted.
เจ็บนะโอ้ถ้าเพื่อนมีปืนพกนิดเฟี้ยวเลย เพื่อนเอาดาบมานะครับ ก็ สาเหตุที่ผมเอาปืนพกมานะครับไม่ว่าจะเล่นสไนเปอร์กระบอกไหนนะครับเพราะว่าเวลาผมยิงไม่ตายนะครับผมก็จะเอาปืนพกมาสอยเขาได้นะครับแต่ถ้าผมเอามีดมาเนี่ยมีดของผมเนี่ยมัน <laughs> แน่นอนใช่ไหมว่ามีดมันยิงไม่ได้โอเคว่าผมก็เลยคิดว่าแบบ มันจะเป็นการดีกว่าไหมที่เอาปืนพกมาอะไรประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่เทคนิคสไตล์คนเล่นนะครับ ถ้าคนแม่นๆก็เล่นมีดก็ได้นะครับ มีดก็เอาไว้สับได้นะฮะ เร็วดีเหมือนกันนะครับแล้วเพื่อนทำอะไรเนี่ยตั้งนานไม่กู้
Lost that round, but it's not over yet.
ปา สโมกไว้ตั้งนานไม่กู้มากู้ตอนที่มันอยู่ข้างหน้า
Ready up.
งง งงจัด แต่ไม่เป็นไรนายทำดีที่สุดแล้วเพื่อน
Defend the objective.
เรารู้
The enemy has the bomb.
โอ้ยมันก็ขยันปาโดนเนาะเอ้ยโดนไม่ใช่โดน โคตรน่ารำคาญเลยอะ แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ครับ เฮ้ยแตกหนึ่ง โอปาไม่ถึงครับ บ้านเขียวมันเข้าไปแล้ว โอ้ย
It's all up to you now.
มึ งโผล่มาจากไหนเนี่ย ไวเกิน สวยครับ โอ้เพื่อน
Nice work.
เฟี้ยวจัด
Get ready for the next round.
ไว้ใจได้ไว้ใจได้ ตอนนี้เราจัดเป็น 14 คิวแล้วนะครับ โคตรเยอะเลย
Defend the objectives.
รอบนี้เราบุกมั่ง บุกไป A แม่งเลยโผล่มาแล้วกัน แตกหนึ่งใจเย็นดิ เฮ้ย เลือดกูจะหมด รีเลือดก่อน ค่อยๆเล่นครับ เฮ้ยหมอบไม่ทัน อ้าวสวยเพื่อน ชนะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปืน Outlaw นะครับ สไนเปอร์ในตำนานนะครับ แล้วก็ได้ MVP ไปด้วยนะฮะ จบไปที่ 15 kill ด้วยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย